นั่งดีๆนะมานั่งเต็งนะโอ๊ย เดี๋ยวมานั่งเบียดนั่งเสียงเหมือนข้าตำรักตำปอบ้างเนี่ย นั่งวะ โจโจแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยคำใหญ่ๆคำสุดท้ายหนึ่งสองสา
เดี๋ยว
มอ้าว
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
เห็นหน้าปะ
เห็น
โอเคก็สวัสดีครับชาวตำบลขำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีทุกท่านพบกับผมช่องเหลิมงุงี้นะครับ วันนี้ไม่ได้มาทำคลิปแกล้งหรือมาทำคลิปเหี้ยอะไรนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปกินนะฮะโอ้โหเย็ดแค่ เราจะมากิน อะไรนะแม่
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มนะครับเห็ดเข็มทองไอดาโบไอดาเวียนะครับเป็นเห็ดเข็มที่มาจากออสเตรเลียนะครับคือผมไปซื้อมาจาก
บ่แม่นข้าวปุ้นได้ที่เขาใจผิดเห็ดเข็ม
ผมไปซื้อมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับคือแบบ อร่อยมากอร่อยเวอร์อร่อยจริงทุกคน
พอแล้วพอแล้ว
แบบขนาดผมต้องซื้อกินอะครับไม่ว่าแพงสักแค่ไหนผมก็ต้องซื้อกินครับ เอาพูดมาทำเพลงมากแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเหลิมงุงี้นะจ้าวันนี้เราจะมาทำคลิปกินแบบชิวๆมาเริ่มเลย เอาแล้วครับวันนี้ผมมีเว็บเกมดีๆมาแนะนำนะครับ add ไลน์ที่ @win123 เกมยุคนี้มันต้องเล่นง่ายได้เงินจริงมีเกมให้เลือกมากมายกว่าพันเกมนะครับที่สำคัญครับแจ็คพอตนี่แตกง่ายแตกโคตรดีครับสมัครตอนนี้รับฟรีโบนัสสูงสุด 1,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ ไม่เล่นไม่เป็น ก็สามารถสอบถามแอดมินได้เพราะเขาบริการ 24 ชั่วโมงครับเว็บนี้การันตี เรื่องเงินไม่โกงแน่นอนนะครับ การันตีด้วยเหลิมงุงี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสมัครก็ add ไลน์ไปที่ @win123 มีแอดด้านหน้านะครับ แล้วใครที่บอกว่ามาจากช่องเหลิมงูงี้จะมีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายนะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์ที่ @win123 นะครับโอ้โห ใครอยากเล่นจริงก็ add ไปแล้วก็ถามแอดมินได้เลยนะครับว่ามันเล่นยังไงอะไรตับใบก็ไปเล่นกันดูการันตีด้วยเหลิมงูงี้นะจ๊ะ เย็บแหม่มอร่อยเกิน แซ่บ หมดเลยครับเหนียวแซ่บ โอ้แซ่บเนี่ยเตะปาก สูตรมาล่า จากเจ๊ธนภาชัยวานนะครับ ชื่อแม่ผมเองนะครับ จวด แซ่บหลายพี่น้อง คลิปนี้จะไม่ได้ค่อยได้พูดนะครับ กินอย่างเดียวครับคลิปนี้ครับ ยังไม่ได้กินข้าวมา3 ปีครับทุกคน <coughs>
มันมาอยู่ มันแลดีล่ะ
แซ่บหลายพี่น้องป้อมปลา เหมือนได้ขึ้นสวรรค์น่ะ ดูคำนี้ดูคำนี้ ใครที่ตอนดึกๆขอโทษละกันนะคือแบบมันอร่อยเวอร์อร่อยเกินอร่อยเกินจริงอ่ะครับทุกคนมันแซ่บเกินเหลือเกินครับ มันเป็นเห็ดทองที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ เฮ้ยตอนแรกคุณได้พูดว่าสหรัฐไหมเนี่ย เริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้วอีเอ้ย มา ยั่วจ้า ดูดูดู อร่อยเกิน 8K
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาหนึ่งครับนี่
นั่นน่ะ
โอ้
มักอันนี้กะมานั่งเบียดนั่งซิ่งห้องก็ฮ้อน มึงจะไปใส่ก็ไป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 เอาน้ำกินได้ไปเพชร
เราจะไปกินน้ำเลยหิวน้ำแม่งหรอ
อีกคำนึงอีกสองคำไหลอยู่นี่พี่น้องแล้วคำนี้คำ จัมโบ้แซ่บๆเอาขีบได้สำนีนึง
นี่ไงก็นี่ นี่ เอาเนี่ย เผ็ดปะ
นะ ผักอะไรไม่ได้จะกินมดผัก กินคือปลาเถาเด้เนาะปลาเถาก็กินเป็นแซ่บแท้ คุณนะ
เขาไหนกันนะ ไอ้แด
จบ
บื้อ
แซ่บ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  ครับ ว่าอันสอนมันสดนะ นี่ผมล้างได้หลายไหมผมสดแซ่บเนี่ย
เอาอย่าบอกดูอย่าบอกดูข้ากิน
ต้องเอารส
เอามาโอ้ยังไงเอามาโอ้ โอ้แห้ง
แซ่บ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  หนึ่งสองสาม
เจ้ากูโอ้โอ้เลยครับพี่น้องครับสุดท้ายหัวแห้งอะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง หิวจ้ะ
โอ้ยเอาคนเหนียววะ เดี๋ยวคนเหนียวมาแห่
ไม่เป็นหิวเข่าบ่ฮะไม่เป็นแซ่บนะ มาเลย คำสุดท้ายใหญ่ๆคำใหญ่ๆโตๆโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ด ลดอีกหน่อยนึง มันอิ่มอยู่
เออเบิดกับเบิดโหลดซื้อมากินไหม
เอาซอสมาซอสได้ไป ซอสเป็นแซ่บจะเป็นน้ำมันเนี่ยนี่เอาซอสมา เอาคำสุดท้ายโตๆคำใหญ่ๆโตๆโจๆแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยคำใหญ่ๆคำสุดท้ายหนึ่งสองสา
เอาไหม หอแห้ง เอาเดี๋ยว
มอ้าว ปอบมึงเอ้ย มึงเห็นยังมึง ฮะ มึงเห็นยังนี่มึงเบิ่งดูนี่มึงเห็นยังมึงเห็นยัง ฮะ กูว่ากินแซ่บๆอยู่นี่แม่ มึงเห็นยังนี่ มึงรู้นี่ฉันกูเพชรมาแล้วนี่ มันต้องมาเขาตามึงหัน เฮ้ย ไปใช้ระบาดนี่ ดูพี่น้องมึงมันเฮ็ดมึงดูความใส่เหี้ยนใส่ซ่านหมดเพื่อน มันกำลังแสบๆอยู่นี่ บอกมึงเอ้ย แสบกูบาดนี่ เฮ็ดจะได้บาดนี่ มึงทำอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยนี่แม่ ฮะ มึงเฮ็ดหยังของมึง มึงแกล้งกูหรือเปล่านี่ โอ้ มันก็คือมาแกล้งกูแต่ต่อมันยังหลายๆอยู่นะ มันสิหมดล่ะ